มาเด้อจ้ะกินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ต้มขาหมู ต้มขาหมูกับอันปลาหมึก ปลาหมึกนึ่ง <laughs> บ่แม่นปลาหมึกย่างเนาะ แซ่บบ่ทุกคน มีแจ่วนำแหน่ แจ่วปลาร้า แจ่ว <coughs> โอ้ย เอา เป็นจั่งซี้ สดคำแรกก็สมัครเนาะ อืม ย่างเปื่อยเลยค่ะมึง เจียวแบบแซ่บ มื้อนี้กินข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้ ลืมมาข้าว <laughs> จริงๆมันต้องกินกับข้าวเหนียวต้ม
ข้าวเหนียวต้ม
ต้มอันนี้มันต้องกินกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าได้คือกันล่ะ แซ่บบ่
แซ่บมาก
ขอกินนะ อืมแซ่บด้วย
เค็มบ่
เจียวแซ่บเลยปะ ต้มมาทาน ใส่ถ่านสามเทื่อเป็นดังมัน เตาถ่านต้มขาหมู อืม แข็งก่อนเด้อ อืม ข้างๆแล้วมีแต่ผู้กำลังเห็นกระดูกเลย
เรียนเนาะ
บอกก็เห็นกระดูกอีหลี เห็นกระดูกหมูเหรอ มันจะพูดหิวหิวมันไม่คนคุยนำเลย
เอามากินแจ่ตัว
อืม
เอามากินแจ่ตัว
อืม มันบอกก่อน
ไอ้ตุ่น
อืม นี่ส่งพันจะกินไหนเหมือนหลัง
เพราะว่าแจ่ว
อันเมียเพิ่นเฮ็ดอันแซ่บหมดล่ะ
เพราะว่าแจ่วตัวนี้มันแซ่บเนาะ
อืม หยองเด้อบ่หยองบ่เฮ็ดให้กินเด้อบ่นะ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อ ลูกสาวใส่หัว เอาก็ติดตามให้แม่ในตัว ขั้นมักเนาะ เดี๋ยวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนี่ย ก็ต้องบอก เพิ่นนำตัว เจ้าบ่ติดตามให้แม่บ่เบิ่งคลิปให้แม่เลยเจ้า
สี่นาทีแปด
เสียดิ
สิบวิ
อยู่ก่อน หกนาทีพอ หมอใช่ไหม เอาหมอกันเด้อ โอ้ย
หมอเสีย หมอเสีย
ว่า กินบ้า
แสบไปเตะไหมแม่
อ่ะ คืออะไร
ตีน ตีนหมูปลายตีนมันนะ
เขาตัดออกไปเลย
พอเขาก็ตัดออกแต่เล็บมัน จริงนะ อืมรักสมองมันเป็นอะไรคือแต่ลูก คืออะไรเหรอ คลิปนี้ กินแบบ
เป็นแบบสมถะ
แซ่บ เขาบอกกินโดนแห้งแล้วต้มอันนี้นะ อุ้ยโดนแห้ง หลายปีแล้ว
โอ้บ่สิบปีแล้วบ่
กินแต่ปีไก่ ก็ไม่ได้ต้มอีกเลย แต่ปีไก่แต่ก่อนสงกรานต์
ตอนนี้
ก็คือจ๋าเนาะเราบ่ได้เอามาต้ม โดนๆกินมันก็แซ่บแต่กี้ต้มปลานิ่นดูดูบัดนี้บ่ได้ต้มจักเทื่อเบื่อ
คุยกันปะเนี่ย
บ่ได้กินโดนแล้วต้มปลานิ่น ต้มปลานิ่นหลายปีแฮงบ่ต้มกินจักเทื่อ ต้มแต่ปลาค่อ พอแล้วบ่ลูก
หกนาทีครึ่ง
อืมแม่สิพอแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ